ขอต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านนะคะ เข้าสู่สายการบิน baanmeluck ค่ะ วันนี้เราพร้อมที่จะออกเดินทางไปยังมาเก๊าและจะนั่งเฟอร์รี่ไปเซินเจิ้นค่ะ นี่ตอนนี้คุณแม่กำลังเปิดกระเป๋าใหญ่เพื่อเปิดกระเป๋ากลางเพื่อดึงกระเป๋าเล็กออกมานะคะ ตอนนี้กำลังได้กระเป๋าใบเล็กแล้ว นี่จะเช็คให้ชัวร์เลยว่าข้างในไม่มีของมีคม เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันให้ดูสนามบินนิดนึงวันนี้ก็คนไม่เยอะ จากเมื่อกี้นะคะได้ให้ดูว่าสนามบินเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งมากมายแต่ขอโทษ ที่ยุ่งอ่ะ คือเคาน์เตอร์เช็คอินของฉันค่ะ คือแถวยาวไปจนถึงนู่น แล้วก็ย้อนกลับมาตะเกียมันยาวมาถึงหน้าร้านดีนเดลูก้าแล้วก็เลยแบบโอ้แย่แล้ว พอไปถามใช่ไหมเขาก็บอกก็ยังไม่เปิดอะให้ออกไปรอข้างนอก นอกไหน ทุกคนก็เลยมายืนรอกันตรงนี้ ตอนนี้คุณพ่อไปสืบมาว่าเคาน์เตอร์เปิดประมาณ 7:45 ใช่
ต้องไปสืบเลย
เราก็เลยนั่งรออยู่ที่ร้านกาแฟโดยที่ให้น้องยืนรออยู่ที่แถว เดี๋ยวเปลี่ยนเวรกันเรื่อยๆ เพราะว่าเขายืนมาแล้วประมาณ 20 นาทีมั้ง แล้วแถวมันเดินทีละนิดทีละนิด คนเยอะมากการจัดการของ airline อะยังไม่ค่อยดี แต่ว่ามันมีแค่2เคาน์เตอร์ หรือมีแค่เคาน์เตอร์เดียวแล้วคนเต็มเลยอะเยอะมาก ตอนนี้นะคะเราก็ยืนรอในแถวนี้มา1ชั่วโมงเต็ม คนก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิม นี่ใกล้แถวกันไปอีกนิดนึง คิดว่าอีกสักครึ่งชั่วโมงน่าจะถึง คือมันเป็นการรอที่ <laughs> นานมากเลยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็สู้ๆนะคะทุกคน หวังว่าเราจะได้เข้าก่อนเวลาบิน
你放上放行李架上，並按照登機牌照入座。
ถึงแล้วล่ะค่ะคุณพ่อ
Cabin crew please disarm door.
happy ต่อเลย เดี๋ยวเที่ยวต่อเลยนะ
ถึงแล้วนะคะมาเก๊า เราลงจากเครื่องฝนตก ตอนนี้ก็ ขึ้นรถบัสเพื่อที่จะเข้า terminal เอาว่าไง
คือ มาเครื่องถูกก็อย่างนี้แหละ
<laughs> อย่าพูดดังเลย เมื่อกี้พ่อไปเดินผ่าน business class ของเขา ซึ่งคำว่า business อ่ะมันแปลว่า เก้าอี้ใหญ่ขึ้นนิดหน่อย กับมีรองเท้าแตะแบบใช้แล้วทิ้งให้ เท่านั้นเอง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Hotel Shuttle Bus ค่ะ เป็น shuttle ฟรีนะ แต่ละโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมาจอดแบบนี้เลย อันนี้ไป Londoner เราจะไป Venetian ก็คือแถวนี้ มันจะแถวข้างๆกัน ใครมาเองเนี่ย หรือว่ามากับครอบครัวก็อย่าลืมดูดีๆว่า แถวไหนไปฝั่งไหน เพราะเมื่อกี้คุณพ่อเกือบไปแล้ว ไปกับเขาเลย <laughs> ไปผิดโรงแรมเนาะ งั้นเดี๋ยวเรารอเนี่ยเขาจะมาทุก 15 นาที ขึ้นมาแล้วนะจ๊ะดู
แถวหน้าเลยนะ
ได้ นี่
1 2 3 4
รถเขา ใหญ่โตนะจ๊ะ เลิศเด้อสบายสบายเลยติดแอร์ด้วย ตอนนี้นะคะ เข้ามาแล้วใน The Venetian แต่ขอโทษนะ มันเป็นพรมทั้งหมดเลยเว้ย กว่าจะไปถึง hotel reception อะใครเอากระเป๋ามาแบบไม่ใหญ่หน่อยแล้วมันหนัก ก็เตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมแบบกล้ามแขนเอาไว้อะไรอย่างนี้
หนักหนักหนัก
บอกว่าไงคะ หนักไหมคราวนี้สองมือเลย
หนักหนักหนัก ตอนนี้อยู่ที่ reception เปิดเข้ามาเราก็จะเห็นห้องน้ำก่อน มาดูความปังก็คือ ห้องน้ำที่เราต้องการ มีสองซิงค์เราแบบไม่ต้องรอใครแต่งหน้าล้างหน้าอีกต่อไป เราเย็บผ้าได้ด้วย โอ้น่ารักอ่ะ แล้วก็มีอ่าง แล้วก็มีเรา แล้วก็มีโซนอาบน้ำอุ้ยอันนี้อ๋อเป็นโซนชักโครก คือเธอสามารถอาบไปด้วยแล้วปอก็สามารถทำธุระส่วนตัวไปด้วยได้ โอ้ my gosh ห้องลับ อ๋อโอเค <laughs> ตกใจเลยว่า
ล็อกไว้นะ
เอิ่ม
ล็อกด้วย
โอเค โอเค ลืมเลยน่ะ แล้วก็เป็นสองเตียงนะคะ โอ้ my gosh แล้วอันนี้ก็คืออย่าบอกนะว่า โอเคก็เดี๋ยวก็ไปห้องน้ำอีกรอบหนึ่ง
โอ้ นี่สลิป
นี่
slipper อุ
Oh my gosh อยู่อย่างนี้ทั้งทริปเลิยได้ไหม
้ย เล ศ ได้ เพราะว่าคุณแม่ปลื้มมากเมื่อกี้
แล้วก็มีโซนว่าเราอยากจะนั่งอ่านหนังสือ ทำไม <laughs> อ่านทำไม อยู่ตรงนี้ โอ้ my god เราสามารถสั่ง room service มากินได้ด้วย ดีอ่ะฉันรักที่นี่ฉันรักเธอไม่กลับไปแล้วนะ ประเทศไทย จบ
นี่ให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ห้องใหญ่มากอะแบบเดินหมุนตัว 32ทีได้อะ
เออ
ทีวี
my god.
ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่ food court ของ The Venetian ซึ่งมันใหญ่มาก ที่เนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาเป็นทั้งโรงแรมทั้งคาสิโนเป็นห้างก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วล่ะเนาะให้ดูนิดนึงว่านี่คือ food court เนี่ยเดินเข้าไป ลึกสุดใจเลยค่ะ เดินอยากกินอะไรกิน อยากทำอะไรทำเนาะพอออกมาจาก food court เนี่ยเราก็จะมีแบบแหล่งช้อปปิ้งต่างๆ ถ้าลงไปอีกหนึ่งชั้นจะเป็นคาสิโน นี่ โอ้โห อันนี้ยังไม่หมดนะ เป็นแค่หนึ่งใน โซนของโรงแรม ซึ่งมีเยอะมากจริงๆ อันนี้กลุ่มของเรากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะกินอะไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยว่าเราจะได้กินอะไรกันแน่ คุณแม่คะ ตอนนี้เราอยู่ในแหล่งช้อปปิ้งที่แบบว่า
เมื่อกี้คือหิวหิวตาแตกอะหิวแบบหิวพร้อมที่จะเหวี่ยงจะวีนแต่ตอนเนี้ยอุ้ยอุ้ยเก็บไว้ก่อนเรื่องกินนะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเรื่องกินนะ แบบนี้ค่ะ
เลิกหิวไปแล้วค่ะ
อารมณ์มันแบบนี้ค่ะ
พอเห็นช็อปต่างๆ ก็คือ
แล้วแบบแอร์เย็นๆค่ะแบบไม่หิวแล้วค่ะ
ตาแตกมาก
ค่อยๆไปค่ะเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูว่าแบมบูที่เปิด 18 นาฬิกาน่ะเราจะเข้าไปเลยได้ไหมเพราะว่าในนี้มันไม่สามารถจองได้
เสื้อสวยมากเลยแม่อู้
นี่มันเหมือนดีออนี่
คือถ้าเกิดใครมามาเก๊าเราไม่ได้ตั้ง budget หรืออะไรไว้อะอันตรายมากนะ คืออาจจะหมดตัวไปเลยอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่คาสิโนก็เพราะว่าร้านต่างๆที่เรียงราย คิดว่าถ้าเกิดอยากจะดูแบรนด์ไหนเล่น เล่นแบรนด์อะไร ตรงเนี้ยมีหมดเลย เพราะว่าตั้งแต่เดินมาเนี่ย สักพักใหญ่มาก แล้วร้านมันไม่ซ้ำกันสักร้านไง แล้วมันมีแบรนด์จากทั่วโลกมาไว้ตรงนี้แล้ว หาอะไรก็เจอ Dior Cartier Chanel นี่ basic มากเจอเยอะ แต่มันจะมีแบบแบรนด์อื่นๆด้วยที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยบางอันอะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากหาอะไรที่มันแบบอุ้ยพรีเมียมอะไรงี้ก็มา check out ได้เลย ตอนนี้เราอยู่ตรงทางแยกแล้วเดินตรงไปคือ Parisian มาเก๊าแล้วก็มี Four Seasons แล้วก็คือแบบโรงแรมอ่ะมันติดติดกันหมดเลย แล้วธีมเขาจะเป็นธีมยุโรปนะ เปิดให้ดู เฮ้ย คลับคล้ายคลับคาว่าแบบเวนิสไหม เวนิสไหมอุ๊ย น่าจะมีกอนโดล่าอยู่แถวเนี้ย ยืนยืนสักพักอาจจะมีกอนโดล่าให้ดูก็ได้ค่ะทุกคน
หัวละ3,000 ขั้น
ข้ามถนน ข้ามสะพาน
เอาคุณพ่อนะคะ ผู้เชื่อมั่นว่า trick การจับก้นตัวเอง เวลาเดินขึ้นบันไดจะทำให้ไม่เมื่อย แล้วมันจริงไหมก็ให้ทุกคนไปลองกันเอาเองเนาะแต่เวลาทำในที่สาธารณะมันก็จะแปลกๆหน่อย <laughs> อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี่เอง
ว่า
เพิ่มต้องการถามว่า แบรนด์นี้เรียกว่าอะไร
ฮ่าฮ่าฮ่ากาเบกาเบ
แม่เรียกว่า
มิวมิว
โอเค ต้องพูดเบาๆด้วยเหรอ
มิวมิว
มุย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 
พ่อบอกมุยมุย
แล้วก็ MIU MIU ไง
คนไทยแท้ถ้าคนไทยแท้เขาจะพูดอย่างนี้ถ้าไทยแท้เขาจะเรียกมิวมิว
ไทยแท้มุยมุย จริงเหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าถ้าที่ถูกต้องเขาจะเรียกว่ามิวมิว
นี่กูรูนะคะ อย่า
ไม่รู้จักบอกบลูเบอรี่บลูเบอรี่
เบอร์เบอรี่
เบอร์เบอรี่
เขาเรียกว่าเบอร์เบอรี่ไม่ใช่บลูเบอรี่เอา
อันนี้ดีกว่า อันนี้ฟัง อ่ะ
อะไร
แบรนด์นี้ค่ะ เรียกว่า
ไหน โอ้โห Balenciaga แหมนี่ใช้ตั้งแต่สมัย
โอ้
ยังไม่นุ่งกางเกงในเลย นำทาง
ตึกนี้มันมีกี่ชั้นก็ไม่รู้นะ
โรเดนเนอร์มา
เยอะจัดเลย
หน้าเดอะพาริเชียนมาร์คไปของ
เดินไม่หมดสักทีอ่ะ เย้ สวยไหม นู่นนู่นนู่นฟังนู่น
นี้เราก็มาทวงสัญญา เพราะว่า เนี่ยมาอยู่ในตรงหลุยส์วิตตองแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้จะเอาหลุยส์วิตตองนะมีอยู่วันหนึ่งก็เข้าไปดูกระเป๋าชาแนลตั้งใจว่าจะซื้อควักแล้วเลือกแล้วจิ้มแล้วเสร็จแล้วคุณพ่อก็บอกว่าโอ้กระเป๋าอะไรใบตั้งหลายแสนเธอรอก่อนเดี๋ยวพี่ซื้อให้2ใบเลยจำได้ไหมพ่อ
ไหนซูมพ่อหน่อยเร็ว
จำได้ไหมพ่อ โอ้
ไปดู
ดูว่า
นี่เลยเรากำลังมุ่งหน้าไปร้านบุฟเฟ
อะไรนะฟัง
่ อะไรเอ่ย แต่ร้านเนี่ยมันช่างลึกลับซับซ้อนจนป่านนี้ก็ยังหาไม่เจอคุณงงอ่ะ
ไม่ดีไม่กิน คืออะไรที่มันไม่ดีอ่ะเราจะไม่เอาเข้าตัวเด็ดขาด
โอ้โห
เอาซิเอาซิ เนี่ยเราก็เลยเดินหายังไงก็ไม่เจอจ้า เพราะไม่มีอะไรที่มันจะเข้าตัวได้เลย
สรุปหายังไงก็หาไม่เจอค่ะพี่น้อง งามแงะ
เฮ้ย
ปังเวอร์ว้าว
ใครอ่ะ คุณพระเอกหนังเลยเนี่ย
เกินไปเธอโอ้โห
แน่แน่แน่
ฟิตเช็ค
นี่ไงถาม
ฮัลโหล
ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ
ว้าวอะไรเนี่ย
เวอร์ป่ะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือ indoor นะเนี่ยอยู่ใน้ตึกนะเนี่ย
โอ
ถ่ายรูปไหม
นี่คุณพ่อบอกถ่ายรูปก่อนไหม
ไหม
เอาเลยค่ะหมุน360องศา สวยเลิศ
เอาแมสออกเลยปึ๊บ
เป็นที่ถูกอกถูกใจของทุกๆคน
วันนี้การบินมา
ทริปนี้
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ยสมัยจีบกันน่ะ แม่ก็ได้บัตรดูโอเปร่าดูบัลเล่แล้วก็บัลเล่รัสเซียเลยนะมาเล่นที่ไทยแล้วก็คราวนี้เราก็ชวนเขาไปใช่ไหมครับครับสนุกไหมพี่ครับครับหันไปคอกเลย
ก็อะไรไม่รู้
สรุป
วิ่งไปก็วิ่งมาหมุนไปก็หมุนมา ไม่เห็นว่ามีอะไรเลย
พ่อบอกว่าวิ่งไปก็วิ่งมาหมุนไปก็หมุนมา
ดูอะไร
โอ้ย ไม่รู้เรื่องเลย
คุณแม่ซื้อกี่กล่องคะ
หนึ่งกล่องมี6ชิ้น
อร่อยไหมอ่ะ
ยังไม่ได้ชิม
อ๋อจริงด้วยจริง
เพราะว่าเขาเข้าคิวรอกันเต็มเลยอ่ะแล้วเขาก็แบบทำใหม่ๆเลยนะ น่าสนใจ yes yes อันนี้ไงนี่ไงนั่งนี่
นี่คุณแม่นะคะ fluent ในการดูแลลูกก็คือ
มานั่งนี่เลย
อยากนั่งต้องได้นั่งจริงๆแล้วว่าเราอะ รอกินบุฟเฟ่อยู่ตอน6 โมงแล้วก็มากินทาร์ตไข่นุบนิบจุบจิบ แต่ก็ขอเขานั่ง
มาแล้วนะคะ ของขึ้นชื่อลือชาของเขาอันนี้นี่ถ้าเอียงแล้วมันจะหล่นอันนี้นะ เอาเลยอ่ะคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อเอาเลยเอาเลยโอ้โห ขอก่อนนะ อร่อยมากๆพอแล้วเดี๋ยวเราจะแบบว่ามุมมาม thank you เราจะมุมมามแล้วคนอื่นก็จะอยากทานกับเรา
และตอนนี้ก็อีกแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะ ก่อนที่จะถึงเวลากินบุฟเฟ่คือเราอะมายืนตรงนี้เลยค่ะ ฮ่าฮ่า walk in guest นะคะ ก็ น้องป๊อปจะกินอะไรบ้างวันนี้
อยากกินหอยนางรมอยากกินกุ้งอยากกินปู
กุ้งพี่ว่า lobster ปะ
ไม่แน่ใจมันมีจริงป้าพ่อโมปะ
เอา เอา
อืม
ปันตั้งใจไปกินอะไรคะ
มีอะไรก็กินอันนั้น
อ๋อ อันนี้กำลังตั้งกล้องอยู่นะคะทุกคน เป็นแบบดูการ setting กล้องในเน็ตอะไรอย่างนี้ อันนี้คือโดนแซงคิวปะ เราอะคิวแรก แล้วจู่ๆเขาก็เดินมาแบบคิวแรกกว่า คิวแบบจาก1เป็น0อะไรอย่างเงี้ยแบบ-1ไปอีก งง แต่เราอยู่บ้านเมืองเขาเราจะต้อง
ต้องทำบ้าง
<laughs> เราได้นั่งแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มาดูว่าเฮ้ยทำไมบุฟเฟ่นี้มันแพงจัง ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ นี่ผับห้าม โอ้โห อลังวะ อลังวะ ไม่จบแค่นี้ ไม่จบแค่นี้นะคะ เฮ้ยทำไมมีส้มตำด้วย <laughs> เฮ้ยทำไม อ๋อ เลิศนะคะ อุ้ยน่ารักมากทุกคน นี่อะไร โอเค ยืนดูตรงนี้สัก10 นาทีก็แล้วกันนะ ชอบอ่ะ เธอของหวานเขาแบบ น่ารักไหม มีแบบโคซอง เออไม่ใช่โคซองเว้ย อันนี้มาคอง พอดี ฝึกมาแค่2คำ แต่อันเนี้ยต้องกิน คือมันสวยมาก น่ารัก อาหารคาวคือก็ไม่แผ่วเหมือนกัน นี่ขาปูค่ะ คีบเอาเลยเด้อ นี่ขาปูเอยหอยอะไรไม่รู้ตัวเบิ่มเทิม ทาร์ตไข่ที่คุณพ่อแบบหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องมากินให้ได้เลยทีเดียวเชียว ผลไม้สด ไอศครีม มี อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ว้าวว้าวว้าว นี่เลยซุปแบบยาจีนแบบแท้ๆ เพราะว่า มันต้องมีอ่ะนะ อันนี้จะเป็นแนวก๋วยเตี๋ยวไหม บีฟเฝอเวียด เอาของเฝอนี่ อาหารเวียดนามค่ะ นี่ของทอด ยำเยิมอะไร อันนี้ฝั่งอาหารไทยแน่ๆเลย น่ารักมาก แต่สิ่งที่ถูกอกถูกใจก็คือนี่ค่ะ ก้ามปู เอ๊ะ หอยอะไรอะ ซีเวล เอ้ย น่ากินมาก เดี๋ยวมาลองกันดีกว่า นี่นะคะ เราจะมาเป็นก้ามปูเหมือนกันไม่ได้ อันนี้ก็คือก้าม lobster เราก็จะเอาไปฝากทุกคน เพราะว่าแน่นอนว่าทุกคนยังไม่เห็นมัน อิอิ นี่ ชึง ยังไม่หมดนะคะทุกคนเพราะว่าทางนี้เป็นทางญี่ปุ่น ก็จะมีทั้งสลัดแล้วก็ซูชิใดๆ นี่ปลาดิบ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เราเลือกได้นะ กินอะไรดีอะ ตะกี้สั่ง scallop กับแซลมอนไปนะคะ แล้วก็เชฟกำลังทำให้เลย เธอเขาให้มาเยอะมาก จานใหญ่มาก นี่แล่สดด้วยนะ เวอร์ปะ อย่างที่น้องป๊อปว่าเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูพิเศษเมนู à la carte ใช้เวลาทำ 20 นาที ให้สั่งเลยนะจ๊ะ
เมนูอะไรนะตกลงเรากิน
ลุงสาวบอกว่าอันเนี้ยดีมาก คิดว่าจะเหนียวไม่เหนียวเลย
อะไรหอยอะไรพ่อไม่กล้าเอามากิน
มันคือ หอยอะไรก็ไม่รู้นะคะ
มันเหมือนหอยทากบ้าง
โนเลยอึ๊บ
อ๋อ
โอ้ย lobster มาแล้วค่ะ โอ้ยดึง มันจะเด้งกระเด็นไหมอ่ะ
เอ้าทำไมให้สองคนอ่ะ อ๋อคนละชิ้นนี่ไงคนละครึ่งตัว
โอเคโอเคเลย นี่
หอยหวานยักษ์ เนื้อเป็นไงปัง อ๋อข้างในเป็น soft drink มีโค้กไอ้พวก
ดีมาก
อะไรคือเนื้อ
รู้แล้วจะนั่งกินอะไร
นี่เรามากินบุฟเฟ่ก็จะมี lobster เข้ามาให้ด้วยซึ่งเป็น บุไอ้ Boston lobster นะ กล้ามอยู่นี่กล้ามกินไปแล้ว อันนี้คืออบชีส กินแล้วนะ
อันนี้ตั้งใจกินมากเลยรัดผมด้วย
เนื้อแน่นอร่อย แต่ไม่รู้ว่า กินไม่อั้นได้หรือเปล่าเดี๋ยวถามก่อน
มาดูอันนี้กันดีกว่า นี่ กล้าม lobster เตอร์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 โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าวให้ดูชัดๆ เฮ้ย ฉันทำหัก แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน อ่ะดึง โอ้โห นี่ไง นี่ไง redemption ยังได้อยู่ ชิมหน่อย อร่อย ไม่ต้องพูดเยอะเลย คือมันแบบ โอเค มันน็อกน้ำแข็งมาเรื่องปกติ แต่ว่ามันเนื้อแน่นมากแล้วก็ค่อนข้างสด อันนี้เขาคัดมา มันไม่ใช่แบบ
ปั่นไว้ไหน
พวกบุฟเฟ่กล้ามปูที่เราไปกินแล้วมันแบบเป็นลูกปูหรือเปล่าค่ะ
ไปนู้นเลยป่ะ ทำไมพ่อจะเอา
เล็กๆ อันนี้คือของจริงนะคะ
ไม่เอา
ค่าบุฟเฟ่ที่นี่อยู่ประมาณ ถ้ารวมทั้งหมดแล้วนะเน็ตเลย อยู่ที่ประมาณ 3,000 บาท ตะกี้ลองกดดูน่าจะประมาณ 3,200 บาท
ไม่ใช่ทิชชู่หรอก
ทุกคนนี่ปื้มไปฝึกวิทยายุทธแกะ
อันนี้ทิช
กล้าม lobster มาแล้วค่ะ งามไหมงาม ได้ทั้งชิ้นเลย
ขาปูกัน
จิ้มสักหน่อยน้ำจิ้ม
นี่ของแม่หนู I want foie gras. No, no, no. Foie gras. One. Yeah. อ่ะ two. เอาไหม foie gras ไหม Three foie gras and two lobster. Thank you.
จริงๆของแม่ไม่ได้เยอะปุกชอบคูณขนาดนี้นะ แต่พอมันแกะยาก ป๊อปเขาก็มากองไว้ของแม่ ก็เลยเหมือนแม่กินเยอะจริงๆแม่กินนิดเดียว
ตะกี้ที่กินไป อบเนยหรือชีสนี่แหละ คือ
อบชีส
ปกติแล้วอะ ถ้า lobster มันไม่สดมันจะเนื้อแบบเละๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบแน่นปึกกรึบดีเลิศผ่านสามผ่านสองสาม นี่สิ่งที่อยากจะ present วันนี้นะคะ เป๋าฮื้อ
โอ้โห
กุ้งแล้วก็ปลาเก๋า โอ้ lobster มาใหม่อีกนะคะ อ่ะให้ดูนิดนึงว่ามาแบบ
เราสั่งแค่สอง
จุกๆ ดูดิ โอ้
ตัวมันก็ผ่า
anyway คุณพ่อยังไม่ได้กิน หอยเป๋าฮื้อนี่ชิ้นขนาดนี้
นี่มันเหลนมันนะเนี่ยไม่ใช่ลูกมัน
ปิ้วปิ้ว
เขาลองเลย
อร่อยเนาะ
กลัวไม่คุ้ม
หนึบหนับหนึบหนับ abalone
หวาน
ปลาเก๋าสดจากทะเล ไม่แน่ใจว่ามันปลาเก๋าไหม แต่ว่ามันเป็น grouper อย่างเงี้ย ปลาตัวใหญ่เหมือนกันนะ
นี่ไม่มีโชว์จ้ะต้องไปที่เคาน์เตอร์แล้วบอกเขาว่าจะเอา
ชอบก็กินมาก ไม่ชอบก็กินนิด
เมื่อกี้แม่เห็นเหมือนมีน้ำซุปอยู่
ตะกี้ไปแหย่ฟองดูมาแล้วก็สตรอเบอรี่หวานมากอร่อยมาก สิ่งที่ได้มามีแต่ของสีขาวกับเหลือง นี่คืออะไร นี่คือข้าวเหนียวมะม่วง เอ้ยไม่ใช่สาคูมะม่วง ส่วนอีกอันเป็น อ๋อขอโทษที่จานเลอะอันนี้เป็นช็อกโกแลตจากฟองดูเมื่อกี้ อีกอันเป็นแบบ มูส ลองแกนลำไยมูสลำไย อุ๊ยอร่อยมาก รสชาติแบบ feel white chocolate คือจริงๆแล้วเราไม่ต้องใช้ส้อมหรอก นี่ โอ้ทุลักทุเลส โอเคมือเลอะแล้วไม่เป็นไร นี่ โอ้ อันนี้อร่อยมาก หอม white chocolate มีแบบ white chocolate ลำไยอะไรอย่างเงี้ย แต่กินยากนิดนึงอ่ะมันเลอะ แต่ถ้าจะกินคำเดียวก็อร่อยเลย คุณพ่อเดินมาขิงบอกว่าอาจจะแก้มเลนเป่าฮื้อ พ่อไปเจอของดีกว่าดู
ขอโทษ
จิ้มให้ดูหน่อยซูมซูมโห
ดู
เทียบกับมือ
ดูซะก่อน
ใหญ่จริงโอเค ฉันมาถึงของหวานเดี๋ยวจะย้อนกลับไปกินเป่าฮื้อใหม่
รีบไปเอาเลย
แค้นแค้นรับไม่ได้
อยู่ อยู่ด้านหลังเนี่ย่
พี นี้เลยค่ะ
อืม
ไม่แผ่วเลย ตัวเริ่มเทิมตะกี้เหลนมันอันนี้ปูมัน
แหมเอามาโชว์เรา
นี่
เฮ้ยอร่อยมากตัวเท่ามด
นี่
โอ้ยดูดิ
โอ้ โอ้โห ไหนดูซิ นี่
อร่อยไหม
อร่อย ฟัวกรามาก็ลืมเป่าฮื้อไปแป๊บหนึ่งให้ดูก่อนหน้าตาดีนะนี่ นี่ใครเป็น FC ฟัวกราก็ต้องมาจัดแต่ไม่ใช่ฉันละหนึ่งเดี๋ยวจะไปให้ทางน้องชายแล้วก็พ่อรีวิว
อืม
นุ่ม
ใหญ่มาก
นี่คือแพนนาคอตต้าสาคูมะม่วงก็คือมีทุกอย่างที่ปื้มชอบอยู่ในหนึ่งคำซูมให้ดู ฟินมากเลย มีทุกอย่างจริงนะ สามชั้นดูเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยถ้าเกิดใครมาแล้วก็ชอบกินมะม่วงชอบกินสาคูชอบกินแพนนาคอตต้ามันก็คือต้องเป็นสิ่งนี้แล้วแหละ นี่นะคะ
เส้น
<laughs> เอาได้มาเหมือนกันนั่นไง นั่นไงทั้งพ่อทั้งลูกนะคะไปเอา member มา แล้วคราวนี้เขาก็มาแบบจ่ายตังค์สักทีได้ไหม พอเราเดินไปทำ member นาน
เราจะจ่ายเงินสดเนาะไม่
ขณะนี้เราก็อิ่มแล้ว ตะกี้ซัดบุฟเฟ่กันไปแบบว่า lobster อาจจะหมดทะเลไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็นี่กำลังหาอะไรทำก็คือผ่อนคลายเดินย่อยแหละแล้วดู ข้างนอกมีหอไอเฟลด้วยนะเธอสวยมาก สวยมาก แต่ว่าถ่ายยากนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นแบบเงาสะท้อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเน้นเดินผ่านแล้วก็ชมด้วยตา นะคะ ส่วนน้องเปาก็พกกล้องตัวเทพมาไหนอวดหน่อย มันคือตัวไหนนะ
Canon G7X Mark II
ไอตัวที่เขาตามหากันควัก
หรอคะไม่เห็นทราบเลย
มีก่อน จ้า ใช่เธอมีตั้งนานแล้วจำได้อยู่ ผู้มาก่อนการ ของมันต้องมีอะเนาะ
เขาจะขอถ่ายรูปจะขอลายเซ็นแล้วคนข้างหน้าน่ะมองอยู่อย่าง วิดาราวิดารา
เอ้ยแต่ คนที่นี่เขาชอบจ้องจริงๆนะจ้องแบบ อย่างเงี้ยเลยอะแบบ
เห็นไหมดาราเยอะ
อย่าให้แม่เห็นเลยนะ ร้านที่ขึ้นต้นด้วยดีแล้วลงท้ายด้วยออ่ะ
น้องไม่ใช่
อย่า
ว่าอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ดีโอสยามอ่ะ
อ่านออกเสียง
เลิฟวี
อะไรนะ อันนี้นะ Love we
ว่าอะไรพ่อ
โอ้ หลับตายังอ่านออกเลยโลเว้ย
โอ้ย
เพราะเหรอวะ
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่ง
Good afternoon everyone โอ้ยพูดไทยไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ สวยค่ะ นี่ลอนดอน Say hello, say hi. Yeah.
นี่ดูข้างล่างก่อนซ้ายมืออันนี้ก็เรียกอะไร
อันนี้ เขาเรียกว่าอะไร
นี่
บิ๊กเบนไหมบิ๊กเบนหรือยัง
ใช่อันนี้อะไร
ไม่รู้ เขามีกิมมิคเยอะมากเธออะใครไม่เคยโหนรถเมล์นะคะ ไปโหนกันได้ วัยรุ่นวัยรุ่น
รถไฟฟ้ามาหานะเธอสาขามาเก๊ามาก
นี่นะคะทุกคน นี่คือ The Venetian เรากำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้าน แต่คราวนี้มาขอเดินภายนอก นี่เลย ลมเย็นเย็น
อากาศ20 องศาเย็นสบาย
20เองเหรอทำไมรู้สึกว่ามันเย็นกว่านั้นขนลุกเลยเนี่ย
นี่ไง20
อากาศดีมาก
เพราะว่ามันมีลมมันถึงทำให้ได้เย็น
ลมแบบ อันนี้ต้องโพกเอาไว้มันจะได้ไม่แบบปลิวหรืออะไร วันนี้ก็ มาถึงมาเก๊า
บอกว่า
ได้กินบุฟเฟ่สุดปัง
รถ ขวาเปล่าดูไม่รู้
เดินเที่ยว Venetian Londoner ห้างข้างเคียงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้ออกมาตากอากาศช่วงเย็น complete นะคะ happy มาก ๆ เลยไว้เจอกันพรุ่งนี้นะทุกคน บ๊ายบาย